ก้อยสาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า บรรยากาศยามมื้อแลง ไล่งัวเข้าคอก 6 โมงกว่าแล้วนี่ มืดแล้ว มันเล็มหญ้า มันเล็มหญ้า <laughs> บีบหูมันเลย บีบปาก ไปเข้าคอกเร็วๆ ไม่ต้องมาเลีย ตุ้ยนุ้ยเอ้ย ตุ้ยนุ้ยเอ้ย มา ไม่มีกล้วยหรอกนะ ไปเลย ตัวนี้ท้องใหญ่แล้ว มันก็อยากรู้เลยว่าถ่ายอีหยัง มานี่ มานี่เร็ว มานี่ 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 คนยาย มึงก็หน่อย มึงก็หน่อย มันดมกลิ่น ออกไหมติแม่ ฮะ ได้ตัวผู้หรือตัวแม่ ฮะ อ้าว ลูกมันแข็งแล้วแต่ อันนี้มันจะออกนอกแล้วนะ พ่อมันจะออกนอกแล้วนะพ่อ นอนอยู่หันก็ได้ดอก
พี่แม่ไม่แม่สั้นเจงเด้ง
พี่แม่ไม่แม่
เงาๆแม่ไอ้ต้อยแม่ไปหายังงูกัดงูกัด พี่แม่สั้นอยู่หลังคาพี่แม่ผู้ใดเอามาไว้
โอ้ยลุกแล้ว ก็เล่าเอามาไว้ว่าแม่นเด้อ พี่แม่ไม่สาวแม่ ไป นั่งอีหม่อมเพียมันกินยาดี มันกินแล้วหรือนะรูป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  มันออกแต่เหอะมันคือยังแข็งแล้ว คุณนะ งัวออกลูกอีกแล้วผลตัวหนึ่งอยู่พุ่นจ้ะ เมื่อนั้นออกตัวนี้นี่ มือก้อยมาเลี้ยง น้องอีสวย หมอม ไปเข้าคอก ไปคอกมึงมาแหนอยู่นี่ยังมาเศร้าบ่ใส่กินเด้ แสบยังมือแรง ไปหมู่เขาไปทางพุ่นแล้ว ไปคอก คอก ไปคอกจังวะ ไป คอก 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 จังวะ คอก คอก ไปเร็วๆ กินเฉย หญ้ามันกำลังพอแห้งดีๆ ไป ไปคอกจังวะ คอก ไป โอ้ย ตีจักบาด ตีจักบาดดอกเนาะ ไป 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 ไปจังวะ ไปคอก ไปเข้าคอก ไปเข้าคอก ไป เฮาตีมันว่าเฮาลูบมันบ่ได้เดี๋ยวนี้ รู้สึกบ่ ไปเข้าคอก ไปเร็ว ไป แส้อยู่ไสล่ะบัดนี้ ไป ไป ยายสิปิดคอกตันมึงแล้ว ไปเด้อมึง ไป ไปจังวะ มอม ไป ห่วย มอม หาแส้แล้วเด้อปะเนี่ย หาแส้แล้วเด้อ ไป ไปพุ่น แส้อยู่ไส ตีแล้วเด้อปะเนี่ยเด้อ ห่วย นี่ คุณนายสวยไปเลย ได้ลูกวัวสีแดงนะ วัวน้อยไป ไป พาลูกไปเข้าคอกมาอีเนี่ย เท้า ติดเขาแท้เด้บักเนี่ย ไป มึงเปียก มันแล่นพะวะพะวะออกมาอีกแล้ว ไป ติดเขาแท้เด้มึงอ่ะ ไปเลย อย่า อย่า ฮะ หยุด
เอ้ย หัวลุกขึ้นมา
หยุด หายได้ตัวนี้ แม่อีสวย เข้าคอกเรียบร้อย มีไฟพลังงานแสงอาทิตย์เต็มไปหมดเลย ก็แจ้งแล้วจ้ะ เดี๋ยวก้อยจะมารีวิวให้เบิ่งมื้อหลัง ไปแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า